สวัสดีค่ะ พบกับครูแอนอีกนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ค่ะ วันนี้ครูแอนก็จะมาทบทวนนะคะ การแก้ปัญหาในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ ก็เราต้องรู้จักปัญหาและก็วิธีการแก้ปัญหาใช่ไหมคะ ค่ะ การแก้ปัญหานะคะจำได้ไหมคะที่ครูแอนบอกว่า มีน้องเหน่ง น้องน้ำ น้องหนึ่ง น้องปุยนะคะก็มีวิธีการแก้ปัญหาในการมาโรงเรียนในเวลา 8 นาฬิกาตอนเช้านะคะ น้องเหน่งก็เดินทางมาปัญหาที่ 1 ของน้องเหน่งก็คืออะไรคะ ตื่นสาย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ให้น้องเหน่งตื่นสาย น้องเหน่งต้องนอนไม่ดึกและตั้งนาฬิกาปลุกตอนเช้า ต่อไปน้องน้ำ น้องน้ำ น้องน้ำ น้องน้ำแก้ปัญหายังไง น้องน้ำนะคะ น้องน้ำก็แก้ปัญหาโดยที่น้องน้ำแต่งตัวช้า น้องน้ำจะแต่งช้า น้องน้ำจะไปโรงเรียนใน 8 นาฬิกา น้องน้ำต้องแต่งตัวให้เร็วขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไปน้องหนึ่ง น้องหนึ่งปัญหารถติด แก้ปัญหาโดยการออกจากบ้านให้เร็วขึ้นนะคะ คนสุดท้ายน้องปุย น้องปุยก็รับประทานอาหารให้เร็วขึ้น เพราะน้องปุยรับประทานอาหารช้านะคะ ค่ะ ทีนี้เรามารู้จักปัญหาก่อน ปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือการตั้งขึ้นมาว่าทำไมเราถึงทำอะไรไม่สะดวก เช่นยกตัวอย่าง ฝนตก นักเรียนคนนี้มาโรงเรียนไม่สะดวก ถ้าจะไปโรงเรียนในกรณีฝนตกต้องทำยังไงคะ ต้องกางร่มนะคะ ทีนี้ปัญหาตื่นสาย วิธีการแก้ปัญหาตื่นสายทำยังไงคะ เราต้องรู้จักตั้งนาฬิกาปลุกใช่ไหมคะ ค่ะ การแก้ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทิ้งขยะไม่เป็นที่ เราต้องทำยังไงคะ เรามาดูวิธีการแก้ปัญหานะคะ การทิ้งขยะไม่เป็นที่ทำให้โรงเรียนเราสกปรกใช่ไหมคะ ทีนี้เราต้องแก้ปัญหายังไง ก็คือการทิ้งขยะให้ถูกหรือมีป้ายเตือนให้ทิ้งขยะใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ขยะตามป้ายที่ติดเอาไว้นะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูวิธีการรู้จักปัญหากันก่อน หนูดีไปโรงเรียนสายต้องใช้เวลาแต่งตัวนาน การแก้ปัญหาอาจจะทำให้แต่งตัวได้เร็วขึ้นใช่ไหมคะ เรามาดูแผนผังนะคะ หรือโฟลชาร์ตนะคะ ในการเริ่มต้นนะคะ การเดินทางไปโรงเรียนของหนูดีกัน อันดับแรกเลย หนูดีต้องตื่นในเวลา 7:30 น.ตื่นนอน จากนั้นอาบน้ำแต่งตัวแค่ 30 นาทีค่ะ แล้วก็เดินทางไปโรงเรียน 20 นาที ผลลัพธ์เป็นไงคะ ตื่นสายถึงโรงเรียนสายใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะให้ไปโรงเรียนทันเวลายังไง เริ่มต้นเลย เราต้องตื่นให้เร็วขึ้นนะคะ ก็คือ 6:30 น.ตื่นนอนใช่ไหมคะ จากนั้นรีบอาบน้ำแต่งตัวเลยภายใน 30 นาที แล้วก็เดินทางไปโรงเรียน 20 นาที ผลลัพธ์เป็นยังไงคะ ไปโรงเรียนทันเวลาค่ะ <laughs> ทีนี้มาดูกิจกรรมการแต่งตัวยังไงไม่ให้เกิดปัญหาใช่ไหมคะ คุณครูเคยบอกนักเรียนแล้วว่าเวลาเราจะดูแลตัวเอง แต่งตัวยังไงให้เร็วขึ้นนะคะ เราก็มาแสดงแผนผังความคิดกัน ทีนี้ประโยชน์ของนาฬิกา ประโยชน์ของนาฬิกามีอะไรบ้างเอ่ย 1 ปลุกนักเรียนให้ตรงเวลา 2 บอกเวลา 3 จับเวลา นี่คือประโยชน์ของนาฬิกาค่ะ เรามาเรียนรู้ประโยชน์ของรถมีอะไรบ้างเอ่ย มาดูประโยชน์ของรถกัน รถเป็นยานพาหนะในการเดินทางค่ะ ใช้ขนส่งสินค้า ใช้บรรทุกของ ใช้เป็นยานพาหนะในการรับส่งผู้โดยสารค่ะถ้าไม่มีรถเนี่ย เราจะทำยังไงคะ เราก็อาจจะไปในสถานที่ต่างๆสายใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้เรามาเรียนรู้การแก้ปัญหา รู้จักปัญหาบอกข้อดีข้อเสียในการเดินทางค่ะ วิธีการเดินทางไปโรงเรียนไปคนเดียว ข้อดีคืออะไรคะ ได้ออกกำลังกาย ประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ข้อเสียทำให้เกิดอะไรคะ อันตรายในการเดินทางไปโรงเรียนกับผู้ปกครองล่ะคะ ได้ออกกำลังกาย ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางและปลอดภัย ใช้เวลาในการเดินทางนาน ถีบจักรยานไปโรงเรียน ได้ออกกำลังกาย ได้เดินทางไปโรงเรียนเร็วขึ้น อันตรายจากการถีบจักรยานบนถนน มีอันตรายเยอะแยะเลยนะคะ ผู้ปกครองขับรถไปส่ง เป็นไงคะ ข้อนี้ดีมากเลย สะดวกและปลอดภัย รถติดใช้เวลานานนะ ถ้ารถเยอะๆ แล้วก็รถจะติดใช่ไหมคะ รถโรงเรียนมารับก็สะดวกและปลอดภัย แต่ถ้าขึ้นรถช้า อาจจะต้องไปสายในหลายๆคนใช่ไหมคะ มาดูหัวข้อต่อไปค่ะ วิธีการแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหาในการเดินไปโรงเรียน เดินทางไปโรงเรียนนะคะ 1. ถีบจักรยานไปโรงเรียน 2. การเดินทางไปโรงเรียน ทีนี้มาดูตัวอย่างวัสดุ3ชิ้นมาวางซ้อนกันเราจะแก้ปัญหาอย่างไร มีสี่เหลี่ยม มียังไงคะ มีสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ มีทรงกระบอกนักเรียนมาดูวิธีที่1ค่ะ สี่เหลี่ยมมุมฉากวางไว้ข้างล่าง ทรงกระบอกวางไว้ที่2 กรวยข้างบนไว้ที่3 วิธีนี้ทำให้กรวยหล่นไหมคะ ไม่หล่นนะคะ มาดูวิธีที่2ค่ะ ทรงกระบอกไว้ข้างล่างใช่ไหมคะ ต่อไปอะไรคะ กรวยไว้ชั้นที่2 แล้วก็สี่เหลี่ยมมุมฉากไว้ข้างบน วิธีนี้เป็นยังไงคะ สี่เหลี่ยมอาจจะหล่นลงมาได้ใช่ไหมคะ วิธีที่3ค่ะ ทรงกระบอกไว้ข้างล่างเลย แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมไว้ตรงกลาง สามเหลี่ยมไว้ข้างบนเป็นยังไงคะ วิธีนี้ก็อาจจะไม่หล่นได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนเขียนลำดับภาพลูกศรแสดงการเดินทาง เด็กผู้หญิงคนนี้จะไปหาผลไม้ แอปเปิลลูกนี้ เอ๊ะ ทำยังไงนะ มีวิธีการวางบล็อก เดินไปทางขวา เดินไปทางซ้าย เดินขึ้นบน เดินลงล่าง นักเรียนคิดว่าเดินไปทางไหนคะ มีคนตอบครูแอนแล้ว วันนี้ในการสอนก็คือเดินตรงไปข้างขวากี่ก้าวคะ3ก้าว 1 2 3 แล้วเดินไปไหนอีกคะ ขึ้นข้างบนอีก2ก้าว ถึงเลยแอปเปิลได้รับประทานแล้ว หรือมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ วิธีนี้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ หรือสามารถทำได้หลายวิธีด้วยกัน อย่างเช่นวิธีที่1ที่น้องๆบอกกันก็คือเดินไปทางขวา3ก้าว เดินขึ้นข้างบน2ก้าว แต่มีวิธีที่2อีกอันนึงค่ะ วิธีที่2ก็คือไปยังไงคะ เดินไปทางขวา1ก้าว เดินขึ้นข้างบน1ก้าว เดินไปทางขวาอีก1ก้าว เดินขึ้นข้างบนอีก1ก้าว แล้วก็เดินไปทางขวาถึงแอปเปิลใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้ สนุกไหมคะ วันนี้สนุกกันใหญ่เลยใช่ไหมคะ คุณครูก็ดีใจนะคะที่นักเรียนได้เรียนกันวันนี้นะคะ แล้วพบกับครูแอนใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ครูแอนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ